อามนี่ไปออกเรือมาใช้เวลา 48 ชั่วโมงแล้วก็ได้แมงดาออสเตรเลียนมาให้ ตอนนี้เราจะย่างเพื่อให้ไข่เขานั้นหอม แล้วเราจะทำยำไข่
แมงดา
แมงดา อันนี้เป็นแมงดาทะเลนะครับ มาจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
ตัวใหญ่จัง
เป็นแมงดาพันธุ์เอสโตวอล
อย่า
ใช่ มันอยู่มาแล้ว 4,500 ล้านปี แต่วันนี้มันมาสิ้นชีพกับผม
มีอีกตัวหนึ่ง
มีตัวหนึ่งก็คือไหน
นั่นน่ะ
อันนี้แมวดา <laughs> เดี๋ยวรอดูได้เลยยำโดยเบนซ์คนละยำหอมมาก ตอนนี้หอมมาก นี่นะครับ หลังจากที่เราย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาแงะเอาไข่ของมัน โอ้โห ไข่เริ่มแล้วครับ เริ่มปริมาแล้วแน่นแล้ว โอ้
เอากินแต่ไข่อย่างเดียวไม่ต้องกินกับปิ้งก็ได้กินเดี๋ยวเอา
นี่เป็นไงนะครับ ไข่เยอะมาก แต่ว่ามีเขียวนะ
นี่ติด
นี่ อันนี้ครับที่ต้องเอาออก นี่
อืม
เรียบร้อย
ไอ้มากินไม่ได้แน่เนี่ย
ไม่ได้ครับ มีพิษ นี่ต้องดึงออกไปให้หมดใช่ไหมพ่อ นี่ให้หมด
ระวังแมวกินนะเพราะคนอยู่นั่นนะ
นั่นนะเป็นพวงเนี่ยครับ นี่เป็นพวงของมันเนี่ยทางนั้นเลยเขาเรียกมันเป็นกระเพาะขี้มันอะตรงเนี้ยมันจะเป็นกระเพาะขี้มัน
ถ้ามันเมาไม่ได้ถึงกับตายหรอก
มา เราจะมาทำยำไข่แมงดาก่อนอื่นเลย พริก พอยัง พอนะ น้ำปลาไป 1 2 3 4 5พอ5กระปุก ต่อไปก็ผงชูรสนะครับ ใส่ไป น้ำกระเทียมดองด้วยครับ เยอะไหม พอน้ำตาล อันนี้เป็นน้ำตาล ละลายแล้ว มา1 2นิดนึง
น่ะ
น้ำมะนาวคั้นสด พอ สีสันเริ่มมายัง มาใกล้ๆสิ เห็นเนี่ย ชิมกันครับ ยัง เปรี้ยวอีกหน่อย ต่อไปก็ใส่ผักเลยครับ ผักเราก็มี มะม่วง
ใหญ่
หอมใหญ่ มะเขือฟางเทศ ชีล้อม พอ แล้วเราก็โกเลโกเลครับ เป็นไง สีสันน่ารับประทานไหมครับ เรียบร้อย น้ำยำเราก็ได้เรียบร้อยแล้ว ตักไข่ออกมานิดนึง แบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะใส่น้ำยำแบบนี้ ลงไป มะม่วงนิดนึง เขือเทศหนึ่ง แบบนี้นะครับ แล้วก็ลองชิมดู อื้อหือ
เป็นไง เปรี้ยวปากเลย สดไหม
อร่อยมาก แมงดาเราอะย่างนะ มันทำให้หอม ผมจะไม่ใส่น้ำยำ ใส่แมงดาไข่ไปในนี้ เพราะว่า
จะดูดน้ำยำ
ไม่ดูดน้ำยำหมด เราจะตักกินเอา ไป เดี๋ยวไปลุยกันครับ โตๆ ไข่เยอะๆ หน่อย ไข่เยอะ โอ้โห น้อยไป ไข่เยอะหน่อย นั่นแหละ ใส่น้ำยำครับ
เอ็มมะม่วงหน่อยไหม
อ่ะ มะม่วงหน่อย
มะม่วงเปรี้ยวไหม
ม่วงเปรี้ยว ครับ มาพาช้าๆ โอ้โห เร็วเกิน เอา ไป ลุย เป็นยังไง กดนิ้วหน่อย เยี่ยม สุดยอด มา ไข่แบบเน้นๆ ขอแบบคำโตๆ นี่ นี่ครับ เป็นไง เสร็จแล้วเราใส่น้ำยำเลยครับ แบบนี้เข้าไป นะ ใส่น้ำยำเข้าไป นี่ เห็นไหม เห็นไหม อื้อหือ น้ำลายพุ่ง อ้าม
เป็นไง
ลองเสียงใกล้ๆ นี้ เสียงไข่ระเบิด อื้อหือ เต็มคำนะครับ